สวัสดีเจ้า ตอนนี้กำลังเตรียมรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อจะส่งมอบให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้เจ้า รุ่นนี้มีชื่อว่า ZS EV ค่ะ สมรรถนะของรถนะคะ คันนี้มีจุดเด่นในหลาย ๆ ด้านเลย โดยเฉพาะในเรื่องของกำลังค่ะ รุ่นนี้คือกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แฮงบิดที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร สามารถวิ่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ใช้ระยะเวลาเพียง แปดจุดหก วินาทีเท่านั้นเจ้า เรื่องของราคานี่ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าดีงามสุดๆ ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเจ้า และก็สำหรับตัวท็อป ราคาเพียง หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเจ้า ระบบจ่ายกระแสไฟฟ้า วี ทู แอล สำหรับสายแคมปิ้งนะคะ ที่อยากจะแบบเที่ยวบนดอย อยากกินหมูกระทะ ไปบนดอยต้องกินหมูกระทะก็รถคันนี้ก็สามารถปล่อยกระแสไฟให้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราได้เลย ความปลอดภัยตัวเนี้ยมาพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยถึง ยี่สิบ
ยี่สิบ
กว่าระบบนะคะบอกว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วตามรถคันหน้าหรือระบบป้องกันและเตือนเวลาออกนอกเลนเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยเลยค่ะ มาครบเราสามารถเชื่อมต่อตัวเองกับรถสามารถรับรู้ได้เลยว่ารถของเราอยู่ที่ไหน และก็สามารถสั่งงานด้วยเสียง และยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto ได้แหมตัวเจ้า ติดต่อเนาะซื้อรถคันนี้เข้ามาที่ศูนย์บริการก็ได้ ส่วนใครอยากจะปรึกษาก่อนว่าจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าต้องเตรียมตัวอย่างไร ต้องเริ่มต้นจากที่ไหนก็สามารถติดต่อแอนโดยตรงได้เลยเจ้า สุดท้ายแล้วถ้าใครคิดอยากจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่งเนี่ยเราต้องคำนึงถึงในเรื่องของศูนย์บริการตัว เพราะปัจจุบันนี้รถยนต์ไฟฟ้าจะบ่ใจ้เทคโนโลยีในอนาคตแถมต่อไปละ มันจะเป็นสิ่งที่เราเอาเข้ามาใจ และจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูในเรื่องของศูนย์บริการตัวก็ถึงอยากจะแนะนำรถยนต์ไฟฟ้าของ เอ็ม จี เพราะว่าเรามีศูนย์บริการที่ควบคุมได้ทั่วประเทศเนาะหมายว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน หรือเบอร์โทรติดต่อฉุกเฉิน หนึ่งสองหกเจ็ด ของเราที่มีบริการให้กับลูกค้า รับรองได้เลยว่าอุ่นใจบอกว่าเราจะไปทางใดเราก็ใช้บริการของ เอ็ม จี ได้เลย